สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเงียบหายไปนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมี status อะไรนะ ถ้าคุณเลือกเงียบหายไป เขาจะทำยังไง เขาจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ที่ LINE @Materialgirls Tarot นะคะ ตอนนี้รับดูแบบเจาะคู่แท้อยู่ แล้วก็รับดูอื่นๆก็ยังรับดูอยู่ แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่งปล่อยมาใหม่เนี่ยเป็นโปร ดูดวงรายเดือนนะคะแล้วก็ดูค่อนข้างละเอียดอยู่ ก็สนใจก็ลองมาดูได้นะคะ มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกกองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้ อยู่ตรงข้ามกับหมอนนะคะ1 2 3ไล่มาแบบนี้นะ1 2 3พร้อมไหมสายตาสะดุดใบไหนเลือกใบนั้นก่อนเลย1 2 3ตริ้งกองที่1เริ่มฝั่งนี้ค่ะ1 2ก็ตรงกลาง3สุดท้าย1คือฝั่งนี้ โอเคใครเลือกไม่ทันกดหยุดนะคะขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1สถานะอะไรก็ดูได้นะกองที่1ขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาหน่อยคนที่เลือกกองที่1คนที่เลือกกองที่1คุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะพฤษภกันมังกรนะคะตุลกรกฎพฤษภกันมังกรตุลกรกฎเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ของตัวคุณหรือเขา คำใบ้ที่1เลยคุณกับเขาไม่ใช่คนที่ทำงานร่วมกันคุณไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนโอเคขอใช้คำว่าทำงานนะหรือใช้คำว่าไม่เคยเรียนด้วยกันมาก่อนประมาณนี้ก็ได้ คำใบ้ที่2คุณหรือเขาก็ตามเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบให้ใจดีชอบให้ทิปให้ทานชอบทำบุญแล้วก็ไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบนะคะเป็นคนที่แฟร์ แล้วก็ เป็นคนชอบใช้เงินแก้ปัญหาด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ บางคนอยากได้รถ หรือไม่มีรถ นะคะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะถ้าเกิดคุณเงียบหายไปอยู่ดีก็เงียบหายไป เขาจะทำยังไงนะคะมาลองดูไพ่กัน เขาจะทำอะไรไหมเขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่าคุณเงียบหายไปนะ เขาจะกระวนกระวายใจมาก เขาจะแบบ หนึ่งเขาจะกระวนกระวายใจไม่มีความสุขอยู่ไม่สุขเลยอะใจร้อนเลยอะจะรู้สึกแบบเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แล้วเขาจะรีบคิด ย้อนกลับไปทันทีว่าเขาทำอะไรเขาพูดอะไร คุณบอกอะไรมาแล้วเขาฟังไม่ทันหรือเปล่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนย้อนไปเมื่อวานวันก่อน ย้อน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 คิดย้อนหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเขาพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าเอ๊ะข้อความที่แล้วเขาตอบคุณว่าอะไรเขาจะคิดทบทวนแบบ ถี่ถ้วนยิบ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 เลยนะคะเราก็จะรู้สึกร้อนใจไม่สบายใจเป็นกังวลแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต้องรีบจัดการ เขาจะรีบโทรหาทักหาทักข้อความซ้ำโทรหาซ้ำ นะคะเขาจะเอาความคิดเนี้ย ว่าคุณเงียบหายไปทำไมเขาจะเอาออกจากหัวไม่ได้เลยจนกว่า คุณจะตอบเขาให้คำตอบเขาว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครเป็นอะไรทำไมถึงเงียบโกรธหรืองอนอะไรหรือไม่สบายหรือเปล่าเป็นอะไรประมาณเนี้ยจนกว่าเขาจะได้คำตอบอะเขาถึงจะรู้สึกโล่งใจขึ้นมานะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะเวลาที่ถ้าเกิดคุณเงียบหายไปอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวคุณพอรู้อย่างนี้แล้วก็อย่าไปทดสอบใจเขานะอย่าไปแบบงั้นลองเงียบหายไปดีกว่าเรียกร้องความสนใจไม่เอานะการที่ทำให้คนที่เรารักคนที่เราแคร์เนี่ยเขารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเนาะเพราะเราอ่ะมันไม่น่ารักนะคะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าไพ่ได้ออกมาบอกแล้วดังนั้นก็อย่าไปแกล้งเขานะ <laughs> ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่2ขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาหน่อย กองที่2คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเมษสิงห์ธนู มิถุนมีน เมษสิงห์ธนูมิถุนมีนเป็นลัคนากุมด้วยนะคะทั้งหมดนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาคำใบ้ที่1มีคนคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนะคะคำใบ้ที่2มีคนที่ไม่ชอบเรื่องงี่เง่าเรื่องทะเลาะเรื่องร้อนใจเรื่องที่ อะไรที่มันทำให้ใจไม่สงบไม่ชอบเลยไม่ชอบความดราม่า toxic ไม่ชอบ คำใบ้ต่อมามีคนที่ กลัวการมีลูกไม่อยากมีลูกหรือว่ามีลูกยากนะคะ หรืออยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแต่ไม่กล้าอะไรประมาณเนี้ย คำใบ้ต่อมานะคะมีคนรอคอยการที่จะได้พบเจออยากเจอจังเลยอยากเจอจังเลยรอคอยจะเจอ ประมาณนี้ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ ทีนี้คำถามของเราคือถ้าคุณเงียบหายไป เขาจะทำยังไง นะคะเขาจะ take action อะไรเขาจะทำยังไงลองฟังดู นะคะ status ไหนก็ได้นะแบบตัวคุณกับเขาเป็นอะไรกันก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเงียบหายไปอะค่ะตัวเขาจะรู้สึกเศร้า เขาจะรู้สึกเศร้าและเหงาและรู้สึกว่า เขาทำอะไรผิดนะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็คงเป็นอย่างนี้แหละเพราะชะตาชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ กับคนที่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตเขามันก็ถูกมองไม่เห็นค่าถูกคนแบบหันหลังให้อย่างเงี้ยเสมอแหละประมาณนี้เขาจะน้อยใจในชะตาชีวิตว่าไม่มีใครรักเขาจริงไม่มีใครจริงใจกับเขา คุณที่ว่าเข้ามาแล้วน่ารักจะอยู่ คุณก็หายไปเลือกเงียบหายไปนู่นนี่นั่น แล้ว มากสุดๆเลยนะคะ เขาจะทักข้อความไปหา1ข้อความ หรือกดไลค์1ครั้ง หรือเข้าไปดู story เหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่มันจะน้อยมาก มันจะเป็น action ที่มันจะน้อยมาก มากสุดก็คือข้อความ1ข้อความนะคะ น้อยสุดๆก็คือเข้าไปดู story ไปดูว่าวันนี้คุณโพสอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะทำแค่นี้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจไปคุยกับคุณหรือไปถามคุณตรงๆว่า ทำไมคุณถึงเงียบหายไปมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกว่า เหมือนเขาจะต้องไปขอร้องให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอะซึ่ง มันไม่ใช่ประโยคที่ว่ามันเสียศักดิ์ศรีไม่ใช่นะ แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาทำร้ายหัวใจตัวเองอะ ที่ไปตั้งคำถามมาคุณว่า ทำไมคุณถึงไม่อยู่ในชีวิตเขาทำไมคุณเงียบหายไป เขาจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเลยถ้าเขาไปถามคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอเหตุผลหน่อยทำไมไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากเหมือนเขาไปขอร้องให้คุณมารักมาชอบเขาอะซึ่งเขาก็ไม่อยากทำให้ตัวเองรู้สึกแย่แบบนั้นอันนี้คือภายในจิตใจเขารู้สึกแบบนี้ มันไม่เชิงว่ามันเป็นอีโก้หรือมันไม่เชิงว่ามันเป็นแบบ มันไม่เชิงความถืออัตตานู่นนี่แต่คือถ้าเขาทำแบบที่เค้กพูดถ้าเขามาง้อคุณหรือมาถามอะไรเยอะๆค่ะ มันทำให้เขาเจ็บปวด เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องร้องขอเหรอเขาถึงจะเจอคนที่รักจริงจริงใจและอยู่ในชีวิตเขาโดยที่ไม่หายไปแต่พอคุณหายไปปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่า ปากมันไม่ขยับอะที่จะถามคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาจะทำหรือว่าสิ่งที่เขารู้สึกนั่นเองนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3กองที่3นะคะขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ คุณหรือเขาหน่อยนะคะกองที่3นะ จะได้รู้ว่าแบบฟังถูกกองไหมใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ที่ LINE @Materialgirls Tarot นะคะ คนที่เลือกกองนี้คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะพฤษภกันมังกรนะคะ ธนูสิงห์ แล้วก็ มองว่าตุล หรือกุม โอเคคำใบ้ที่1นะคะคุณกับเขาเคยเรียนด้วยกันหรือว่าทำงานด้วยกัน คำใบ้ที่2คุณกับเขากิ๊กกันเค้กขอใช้คำว่ากิ๊กกัน เพราะว่าไม่เห็นการสานสัมพันธ์แบบเป็นแฟนหรืออะไรไม่เห็นนะจากไพ่ไม่เห็นนะคะมองว่าเป็นกิ๊กกันเป็นคนคุยเป็น FWB เป็นอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่แฟนอะนั่นแหละ คำใบ้ที่3มีคน friendly เจ้าชู้เดินทางบ่อย หรือทำงานเกี่ยวกับการพูดเซลล์อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ รูปร่างดีหน้าตาดีหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะคำใบ้ต่อมามีคนที่แบบว่าไม่ค่อยขี้กังวลไม่คิดเยอะไม่ค่อยเครียดอะไรเงี้ย คำใบ้ต่อมามีคนที่เพิ่งเอาเงินเก็บไปใช้ เหมือนเอาเงินก้อนไปใช้เอาเงินเก็บไปใช้หรือ หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะทำงานร่วมกันอย่างที่บอกเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นไปได้ ทีนี้ถ้าคุณเงียบหายไปเนาะไม่ว่าคุณกับเขาจะมีสถานะอะไรกันนะถ้าคุณเงียบหายไปอ่ะคนคนนี้เขาจะทำยังไงเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะทำยังไง ถ้าคุณเงียบหายไป เขาจะตีความทันที 100% ว่ามันคือการแสดงออกชัดเจนของคุณแล้วว่าไม่ต้องการ คุยกับเขาไม่ต้องการจะสานสัมพันธ์ใดๆต่อกันและกันอีกต่อไป เขาก็จะเงียบอยู่ในพื้นที่ของเขาทำอะไรของเขาเล่นโซเชียลทำงานเจอหน้าทุกคนปกติ เพราะว่าคุณเป็นคนเงียบหายไปเองนี่ ไม่อยากไปต่อกับเขาเองนี่ไม่อยากคุยกับเขาเองนี่เขาก็จะเงียบเหมือนกันเขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเขาจะไม่วิ่งตามเขาจะไม่งอด้วยคุณเลือกของคุณเองนี่เขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้น จบ ถ้าคุณเงียบนี่คือสิ่งที่เขาจะคิดและทำนะคะ แล้วถ้าคุณสงสัยใช่ไหมว่าอ้าวเขาไม่คิดจะง้อนู่นนี่เพราะว่าเราไม่สำคัญกับเขาหรออ่ะคุณไม่สำคัญกับเขาหรอทำไมเขาถึงมี energy แบบนี้ว่าอ้าวก็เธอไม่คุยกับฉันเอง ว้าว โอเค คำถามคือคุณไม่สำคัญกับเขาใช่ไหมใช่เขาไม่เคยเก็บเรื่องคุณมาคิดเป็นเรื่องสำคัญเลยในจิตใจ เขาคิดแต่เรื่องงานความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องตัวเอง นะคะความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องตัวเองเรื่องความมั่นคงของตัวเองอะไรที่ toxic สร้างความปั่นป่วนเสียใจเสียหายให้กับหน้าที่การงานและอนาคตของเขาเขาจะตัดทิ้ง นะคะ ดังนั้นนี่คือคำตอบของคำถามทั้งหมดนะคะที่สามารถแบบ ตอบคุณได้จากหน้าไพ่เนาะก็ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย